นี่คือตัวอย่างบางช่วงบางตอนของวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับผมนำเทป ของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้าที่ลากจูงและทวนน้ำขึ้นมาผ่านสามแยกวังน้ำวนหน้าวัดพนัญเชิง จำนวนทั้งหมด5ลำแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวความตื่นเต้นอย่างไรนะครับในชุดนี้เดี๋ยวมีให้ชมในเทปชุดนี้ครับท่านผู้ชมครับและก็เรือสีสันที่สวยงามเครื่องยนต์ที่มากด้วยพละกำลังแบบนี้ครับกำลังจะกลับมาท่านผู้ชมได้เห็นอีกครั้ง สวัสดีครับท่านผู้ชมครับยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการปูพระเครื่องครับเดี๋ยวก่อนจะเข้าไปในช่วงของเรือวันนี้ผมขออนุญาตแจ้งข่าวดีกันหน่อยนะท่านผู้ชมวันนี้ลักษณะของน้ำโดยทั่วไปลดลงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับแต่ละสถานีตอนนี้แจ้งมาและได้ข้อมูลมาว่าน้ำนั้นลดลง อย่างต่อเนื่องทุกสถานีและปริมาณระดับน้ำหน้าวัดชัยวัฒนาก็ลดลงด้วยครับท่านผู้ชมครับผมก็ค่อยไล่เรียงไปแบบนี้นะครับท่านผู้ชมสถานี C35 แม่น้ำเจ้าพระยาบ้านป้อมจังหวัดอยุธยาครับระดับน้ำตอนนี้อยู่ที่ 5.69 เมตรลดลง3เซนติเมตรและปัจจุบันกำลังจะลดลงมาอีกนะครับท่านผู้ชมครับอยู่เหนือกว่าระดับตลิ่งอยู่ 1.34 เมตรและก็สถานี C36 คลองบางหลวงอำเภอบางบานจังหวัดพระนครศรีอยุธยาระดับน้ำตอนนี้อยู่ 7 เมตรครับท่านผู้ชมครับลดลงประมาณ2เซนติเมตรครับ และสถานี S5 แม่น้ำป่าสักสะพานปรีดีธำรงอยุธยาครับท่านผู้ชมครับระดับน้ำตอนนี้อยู่ 4.43 เมตรลดลงไป 36 เซนติเมตรท่านผู้ชมปัจจุบันสูงกว่าตลิ่งอยู่นิดหน่อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับและก็เขื่อนเจ้าพระยาก็ลดการระบายน้ำลงเหลือ 2,807 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเขื่อนพระราม 6 ก็ระบายน้ำลดลงเหลือ 630 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับนี่คือสถานการณ์น้ำทั้งหมดตอนนี้นะครับท่านผู้ชมนี่คือข่าวดีที่เรือกำลังจะกลับมาวิ่งได้นะครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมเลยนำภาพชุดนี้เทปชุดนี้ของการมาของเรือโยงเรือลากจูงเรือโป๊สินค้า5ลำทวนน้ำนะครับกระเตงข้างและกระโตงท้ายรวมทั้งหมดเป็นกี่ลำเดี๋ยวรับชมในคลิปวันนี้ครับ และช่วงท้ายของรายการในวันนี้ผมมีภาพเหล่าเรือโยงที่จังหวัดสมุทรปราการผ่านหน้าพระเจดีย์แล้วกำลังจะมุ่งหน้าขึ้นมาอยุธยาให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วยช่วงท้ายคลิปนะครับวันนี้เดี๋ยวไปรับชมไปพร้อมกันครับ ชุดนี้มาแล้วนะท่านผู้ชมเรียงหน้ากระดานกันมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมครับเดี๋ยวแบบนี้เราได้เห็นกันอีกอย่างต่อเนื่องแน่นอนถึงจุดแปรขบวนแล้วครับท่านผู้ชมครับ กระตุกซ้ายออกมา1ลำครับท่านผู้ชมและก็เรียงหน้ากันบานออกทางขวาครับเรือควบ2ลำทางด้านขวาครับท่านผู้ชมครับลำใหญ่ๆแบบนี้กำลังจะบานออกเดี๋ยว มันจะเป็นเช่นไรครับผ่านตรงจุดนี้ครับท่านผู้ชมครับดูครับ2ลำแบบนี้ครับท่านผู้ชม ดูครับแล้วไปทางเดียวกันด้วยโอ้โหดูท่านผู้ชมครับ ไม่ได้สัมผัสนานนะท่านผู้ชมตื่นเต้นโอ้โหดูครับท่านผู้ชมเรือโป๊ะมันหนักนะท่านผู้ชมนะดึงออกมาแล้วออกแรงตรงนี้ครับควันท่วมๆเลยท่านผู้ชมครับอีกรอบดีกว่าท่านผู้ชมดูไม่ทันนะเอาครับเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันอีกรอบนึงผมดูไม่ทันเมื่อกี้ จังหวะเร่งขึ้นมาเมื่อสักครู่นะท่านผู้ชมนะขวามือเรือควบ2ลำนะครับโอ้โหแล้วก็ตุกยาวๆกันมาแบบนี้ครับท่านผู้ชมซ้ายมือสุดเป็นเรือกระตุกครับกำลังจะดึงลังเจ้าเรือโป๊ะให้เข้าทางฝั่งซ้ายครับท่านผู้ชมแล้วเรียงหน้ากระดานกันขึ้นมาแบบนี้ครับพี่อินเนียใส่เสื้อชูชีพทุกท่านเรือมันสวยจริงๆนะครับวันนี้ชุดนี้ที่มาดูวิ่งกันฉิวเลยนะ ยังไงครับท่านผู้ชมครับเสียงเทอร์โบนะมันจะปูนเอ้ยเมื่อกี้วีดกันสนั่นเลยนะผ่านหน้าปูพระเครื่องมาอย่างสวยงามครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้นะเอาอีกแล้วความตื่นเต้นจะกลับมาอีกแล้วชอบนะท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยวชื่อเรือนะครับน่าจะเป็นพี่ก๊อตแล้วครับเพราะว่ามันหายไปนานนะพี่ก๊อตผมจำไม่ได้นะครับลำไหนบ้างนะ เดี๋ยวให้พี่ก๊อตมารายงานด้วยนะครับรายงานตัวด้วยพี่ก๊อตยังอยู่ไหมเอ่ย จังหวะขึ้นไปแบบนี้ครับได้ทรงได้ทางตรงก็ใส่กันเข้าไปนะครับมีเท่าไหร่ใส่ให้หมดลำใหญ่นะท่านผู้ชมนะเรือชุดนี้นะครับชุดนี้ผมถ่ายเก็บไว้นะครับและยังไม่มีเวลาได้ออกมาครับท่านผู้ชมครับโอ้ดูเอียงไปแบบนี้เลยนะท่านผู้ชมเรือควบที่อยู่ทางขวามือสุดที่มาตอนนี้อยู่ซ้ายมือสุดนะครับวิ่งเลียบเลาะฝั่งริมตลิ่งนะแล้วเรือกระตุกเมื่อกี้ที่อยู่ทางซ้ายพอเรากลับกล้องมาอยู่ทางขวากำลังจะเลียบไปทางฝั่งแล้วดันขึ้นไปที่สู่โป๊ง9ห้อง หน้าวัดเกาะแก้วครับท่านผู้ชมครับ จุดนี้มีควันที่ออกมาทางฝั่งด้านซ้ายนะครับ เป็นของ เรือกระเตงนะท่านผู้ชมยังมองไม่เห็นนะครับว่ามีกระเตงกี่ลำนะแต่เห็นตรงท้ายแล้ว1ลำนะครับท่านผู้ชมครับ ผมเมื่อสักครู่เห็น มันมีกลุ่มควันออกมาทางซ้ายนะท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยวรับชมไปพร้อมกันนะว่าวันนี้จะมีทั้งหมดกี่ลำข้างหน้ามีโยงหน้า5ลำแล้วนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับควันท่วม กระเตงข้างผมเห็น1ลำนะท่านผู้ชมครับน่าจะเป็นโยงหน้า5ลำนะครับกระเตงข้าง2ลำนะนี่ท่านผู้ชมแล้วก็ตรงท้าย1ลำทั้งหมด8ลำครับชุดนี้นะ กำลังผ่านหน้าปูพระเครื่องไปอย่างสวยๆเลยเดี๋ยวช่วงท้ายมีภาพของเรือโยงเรือลากจูงนะครับที่มาจากฝั่งสมุทรปราการให้ท่านผู้ชมได้รับชมด้วย เรียบร้อยแล้วครับท่านผู้ชมครับวันนี้วอร์มเครื่องกันก่อนนะท่านผู้ชมนะให้เห็นถึงภาพบรรยากาศเก่าๆนะครับที่เป็นเรือหนักทวนน้ำกันมาแบบนี้ครับท่านผู้ชม ผ่านหน้าผมไปแบบนี้แล้วนำเรื่องราวมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมกับภาพสวยๆ ไฮไลท์แบบนี้นะครับแล้วเรามาพูดมาคุยกันนะท่านผู้ชม วันนี้ก็ต้องกราบขอบคุณทีมงานเรือโยงทุกลำนะครับพี่กัปตันทุกท่านพี่อินเนียพี่สลังเรือทุกท่านเลยที่มากันในชุดนี้ขบวนนี้นะครับ สมศักดิ์ศรีครับยิ่งใหญ่เหมือนทุกครั้งและก็สง่างามกลางแม่น้ำเจ้าพระยาและแม่น้ำป่าสักครับท่านผู้ชมครับ เอาละครับท่านผู้ชมความบันเทิงแบบนี้ความสนุกสนานที่เราตั้งตาคอยกันในฤดูน้ำหลากเดี๋ยวกำลังจะกลับมาให้ทุกท่านได้รับชมกันอีกแล้วนะครับมีเรือที่ล่องขึ้นมาแล้วนะท่านผู้ชมครับและก็อย่างหนึ่งเรือที่จอดคอยกันอยู่นะท่านผู้ชมนะรอให้น้ำมันได้แล้วเขาล่องขึ้นมาเมื่อไหร่ท่านผู้ชมครับมันจะเต็มหน้าน้ำเลยทีนี้ผมไม่รู้ว่าจะกี่พวงนะครับเพราะตอนนี้ตั้งแต่วิ่งไม่ได้แล้วจอดกันอยู่เนี่ยไม่ต่ำกว่า 20-30 พวงแน่นอนล่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวผมนำเรื่องราวเดี๋ยวนำภาพวันแรกของการเดินเรือมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมครับอย่าลืมนะท่านผู้ชมผมฝาก กดติดตามกดกระดิ่งกดไลค์กดเลิฟกดชอบกดใช่กดอะไรก็ได้แล้วคอมเมนต์มาพูดมาคุยกันนะท่านผู้ชมนะเราจะเปิดฤดูน้ำหลากอีกครั้งนะครับในปีพุทธศักราช 2565 ครับ ไปกับผมครับปูพระเครื่องครับและนี่ก็คือชุดที่มาจาก พระสมุทรเจดีย์นะครับจังหวัดสมุทรปราการ ปากน้ำนะท่านผู้ชมและกำลังจะล่องกันขึ้นมาที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับมีเรือหลายลำนะท่านผู้ชมเปลี่ยนไปนะครับเดี๋ยวติดตามนะท่านผู้ชมสีเขาทาสีกันใหม่เดี๋ยวจำกันได้ไหมเรือใครเป็นเรือใครลำไหนใครชอบลำไหนสีอะไรอาจจะมีเซอร์ไพรส์เปลี่ยนสีนะท่านผู้ชมผมแวบๆให้อีกหนึ่งอย่างนะมีเรืองแสงด้วยนะ ผมลำนึงมีเรืองแสงเดี๋ยวถ้าเกิดเขามาถึงอยุธยาเดี๋ยวผมตามถ่ายทอดเรื่องราวมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมไปพร้อมๆกันตรงนี้ครับแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นน้ำเค็มแล้วนะเพราะมันเป็นทะเลนะครับตรงฝั่งนี้ก็เป็นฝั่งของสมุทรปราการเป็นน้ำจืดครับตรงจุดนี้น้ำทะเลกับน้ำจืดมาจ้าเอกันเป็นน้ำกร่อยนะท่านผู้ชมครับเรือโยงผ่านแม่น้ำใหญ่ๆแบบนี้ครับและกำลังจะขึ้นตรงกันขึ้นมานะท่านผู้ชมนี่คือภาพที่เก็บได้บรรยากาศเอาแบบนี้ไปก่อนนะครับ เตรียมตัวครับ เตรียมตัว เตรียมหัวใจให้พร้อม ความระทึกกำลังจะกลับมาครับโอ้โหเวลาอยู่แม่น้ำใหญ่ๆแล้วสวยนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บรรยากาศตรงนี้นะครับมีพี่ผมเอื้อเฟื้อส่งภาพส่งคลิปมาให้นะครับให้ผมเตรียมตัวไว้นะครับว่ากำลังจะมีเรือขึ้นมากันอีกแล้วนะท่านผู้ชม ยังขาดอยู่หนึ่งอย่างนะท่านผู้ชมสำหรับปีนี้นะครับนั่นคือเรือโยง9ลำครับมันต้องมีโยงหน้าทั้งหมด6ลำนะท่านผู้ชมกระเตงข้าง2ส่งท้าย1รวมทั้งหมดได้เป็น9ลำครับปีนี้ยังขาดอยู่นะท่านผู้ชมยังไงเดี๋ยวถ้าได้เจอแบบนั้นล่ะ บันเทิงแน่นอนครับ นี่ครับกำลังจะลากกันมาแบบนี้นะท่านผู้ชมหนักๆนะครับเรือที่มาจากทะเลนะ ไม่ต้องพูดถึงนะครับน่าจะโป๊ะหนึ่งก็น่าจะประมาณสัก 3,000 ตัน เป็นอย่างต่ำแล้วอย่างนี้นะครับต้องมาจากทะเลนะท่านผู้ชมครับ นี่ครับโอ้ตรงจุดนี้นะมีเรือใหญ่ๆเยอะนะท่านผู้ชมที่ผมเคยไปถ่ายให้ท่านผู้ชมรับชมแล้วนะครั้งหนึ่งนะครับกำลังว่าจะหาเวลาและเดินทางกันขึ้นไปต่อนะครับ นี่มุ่งหน้ามาแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ ภาพสวยๆแบบนี้ครับท่านผู้ชม และก็นี่ครับถ้าเจ้านี่มาที่พระนครศรีอยุธยาบ้านเราบ้างนะจะเป็นอย่างไรนะครับเก็บ เป็นภาพช่วงท้ายรายการมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมแบบนี้ครับลำมันใหญ่นะแถวนี้นะครับ ลำแถวตรงพระสมุทรเจดีย์นะครับเรือใหญ่ๆทั้งนั้นนะท่านผู้ชม หลายลำผมไปเห็นก็ตื่นตาตื่นใจนะครับกับครั้งที่เคยไปนะนึกถึงวันเวลาเก่าๆครับอยากจะไปอีกอยากจะ รู้ว่าพี่ๆเข้ามากี่โมงเดี๋ยวจะไปคอยนะครับ เพราะว่าเขาบอกกันมานะช่วงเช้าขึ้นกันมาทีหนึ่ง30-40 ลำนะครับ แล้วก็ช่วงเย็นล่องกลับกันอีกก็เพียบเลยอะท่านผู้ชมยังไงผมจะติดตามบรรยากาศเหล่านี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมโอ้โหนี่ท่านผู้ชม ลำมันใหญ่จริงๆนะถ้ามาอยุธยาบ้านผมก็พอดีนะครับ กวาดเรียบเลยสะพาน เรือใหญ่ครับเรือใหญ่โอ้วันนี้เอาเท่านี้นะท่านผู้ชมเตรียมพร้อมครับเดี๋ยวเรามาเจอกัน แล้วผมก็จะคอยอยู่ที่อยุธยาครับวันนี้กราบสวัสดีครับผม